พวกเราชาวเสาไห้พี่น้องท่านผู้มีเกียรติว่าจะเป็นทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีทางสสสจผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้ง10แห่งในพื้นที่เสาไห้ภาคธุรกิจภาคเอกชน พี่น้องชาวเสาไห้และพี่น้องสื่อมวลชน ก็ได้ร่วมกันอนุรักษ์ได้ร่วมกันสืบสานได้ร่วมกันส่งเสริม ประเพณีที่ดีงามนี้เอาไว้เพื่อเป็นมรดก ตกทอดให้กับ พวกเราชาวสระบุรีและก็เพื่อลูกหลานของพวกเราในวันข้างหน้า การจัดการแข่งขันในครั้งนี้ จะสำเร็จไม่ได้เลยถ้าขาดความร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคธุรกิจ ภาคประชาชน ผมในนามของจังหวัดสระบุรีในนามของพี่น้องชาวสระบุรีก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ครั้งหนึ่ง แล้วก็ขอบคุณเรือยาวที่มาจาก จังหวัดต่างๆที่ให้เกียรติพวกเราชาวสระบุรีมาร่วมการแข่งขัน ประเพณีการแข่งขันเรือยาวที่อำเภอเสาไห้ที่จังหวัดสระบุรีของเราในครั้งนี้นะครับก็หวังว่า ท่านจะมีความสุขท่านจะมีความสนุกสนานตลอดระยะเวลาที่ท่านได้ มาอยู่ในพื้นที่สระบุรีของเรา ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านแล้วขอให้ทุกท่านได้ชมได้เชียร์ได้ร่วมการแข่งขัน กีฬาแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานของ สมเด็จพระนางของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้วยความสุขด้วยความสนุกสนาน ขอถือโอกาสนี้ในนามของพี่น้องชาวสระบุรี ได้กราบอาราธนาอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้พี่น้องท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคล ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงประสบความสุขเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ของพวกเราชาวสระบุรีประจำปี 2554 ที่หน้าที่ว่าการอำเภอเสาไห้ณบัดนี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ท่านพูลสวัสดิ์บุญยพัฒน์นะครับท่านผู้จัดการ ส่วนคลังน้ำมันบริษัทปตท.จำกัดจะได้มอบ